จัดเวลาให้กับข่าวเดียวจริงๆ
ใช่
The Icon
พี่พอลพี่พอล
The Icon
<laughs> บอสพอล
Boss Paul
จัดเต็มไป
และเทวดาสคบ
หาอยู่หาอยู่ เนี่ยมีคนถามมาเยอะเลยนะ ใครอะเทวดาสคบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเทวดาสคบพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายคนทีเดียวโทรมาทวง ไหนว่าจะไขปริศนาบีฮิป
เนี่ย
ขายตรงบีฮิป
รอติดต่ออยู่เนี่ย
ไขปริศนาขายตรงบีฮิป
ติดต่อคุณฟุกอยู่เนี่ย
ของคุณฟุกเกริกพล
อืม
และ
คุณฟุกยังไม่มีคิวให้
หนึ่งในตระกูลเจรวนนท์
เลลานีใช่ไหมอืม
เลลานีโอเค
อืม
มันหมดเวลาซะก่อน อ่ะนะใจเย็นๆจัดแน่จัดแน่ใจเย็นนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
จัดแน่แต่ขอเวลานิดนึงถ้าคุณฟุกมีเวลามาเปิดใจมาคุยกันตรงนี้
โอเค
อืม
เราจะปิดท้ายรายการวันนี้จริงๆด้วยข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจหนึ่งข่าว
บริษัท IRPC จำกัดมหาชนค่ะ มีการลงนามบันทึกข้อตกลงนะคะ สัญญานุพันธ์ทางการเงินหรือ Social Link ทอกับแบงก์กสิกรไทย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันสิคะ
บริษัท IRPC จำกัดมหาชน และธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ได้บรรลุข้อตกลงความร่วมมือสัญญาอนุพันธ์ทางการเงิน Social Link ทอซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่เชื่อมโยงกับความยั่งยืนทางสังคม เป็นครั้งแรกของประเทศไทย โดยมีคุณพิจิน อภิวันธนาพร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บัญชีและการเงิน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน และคุณทิพากรสายพัฒนา รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานร่วม สายงานธุรกิจลูกค้าบรรษัท ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ร่วมลงนาม
ความร่วมมือครั้งนี้นะครับเริ่มต้นเกิดจากสิ่งที่ IRPC นะครับให้ความสำคัญในการบริหารจัดการเรื่องความยั่งยืนเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับหรือเราเรียกว่า Sustainability Management Excellence นะครับซึ่งประกอบด้วยตัว E S และก็ G นะครับเราใช้กรอบและการดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็ IRPC เองเนี่ยได้รับการเชิดชูนะครับจากกระทรวงยุติธรรมนะครับได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนนะครับต่อเนื่องกันห้าปีนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงเอาตัวนี้นะครับไปเชื่อมโยงกับเครื่องมือทางการเงินนะครับโดยมีการพูดคุยกับทางธนาคารกสิกรไทยนะครับว่าเราสามารถจะเอาตัว Social Management ตัวนี้นะครับไปเชื่อมโยงกับเครื่องมือทางการเงินได้ยังไงบ้างนะครับก็เพราะว่าเราสามารถไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนโดยทำ interest rate swap นะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมในแง่ของรูปเงินหรือในรูปของอัตราดอกเบี้ยที่ดีขึ้นส่งเสริมให้การบริหารจัดการเรื่องการเงินของ IRPC ก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอีกอันนึงที่สำคัญผมว่าอันนี้เป็นการเชื่อมกับตัวโซเชียลเป็นครั้งแรกนะครับกับเครื่องมือทางการเงินนะครับแล้วก็หวังว่าตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับส่งเสริมให้ทุกๆธุรกิจทุกๆภาคส่วนมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับทางสังคมนะครับในก้าวต่อๆไปครับ
โอ้โหระหว่าง ชมข่าวธุรกิจนะ ในช่องคอมเมนต์ของ Facebook เจาะลึกเข้ามาอีกเยอะเลย
อืม
อารมณ์ค้าง
อืม
อารมณ์ค้าง
อ่ะ
ค้างเรื่องเทวดาสคบ
ใช่ ยังหาตัวอยู่
นะโอเคพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันต่อก็แล้วกัน